How much
How much?
How much?
ติดตาม How much ติดตาม How much ในเพจ TVPOOL ครับผม
ข้าวตูโดยปกติเราชอบแต่งตัวลุคไหน
เสื้อยืดกางเกงยีนอะไรทำนองเนี้ย
แล้วมีอะไรที่เป็นของเราแล้วแบบเป็นแบรนด์
นาฬิการองเท้าอะไรเงี้ยครับกางเกงก็จะ ใส่อยู่แค่ตัว2ตัวอะไรเงี้ยครับนาฬิกาเป็นของ Daniel Wellington ไม่แพงมากครับอยู่ที่ประมาณสัก 4-5 พันประมาณนี้
โดยปกติเราชอบสะสมอะไรสะสมผู้หญิง
ไม่ใช่ ไม่ใช่เลย สะสมเลยครับอาจจะมีเป็นของเล่น item หลักเหรอน่าจะเป็นน้ำหอมครับ Chanel Blue ครับ
Chanel Blue
ใช่ครับ
โดยรวมแล้วในวันปกติของเราที่แต่งตัวออกจากบ้านอ่ะอยู่ใน rate ประมาณ
1,000 กว่าบาทไม่เกินนี้ให้คะแนนเหรอเต็ม100นะสัก80แล้วกันเพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนแบบว่ามีแฟชั่นอะไรมากมายอะไรเงี้ยหยิบจับอะไรง่ายๆก็ใส่ทำนองนั้นก็80พอ
สบาย ให้มี shape ต้องใส่เป็น disco pants คนไม่ติดแบรนด์เนมเลยแล้วก็จะมีแบรนด์ที่เราใส่ประจำประจำเดิมๆแต่มีทุกสี
แบรนด์อะไรคะที่เราใส่เป็นประจำนะครับ
American Apparel สะสมน้ำหอมคือน้ำหอมเยอะมากยี่ห้อเลยอ่ะ Bulgari Chanel ที่ยังใช้ชาแนลนั่นแหละ เท้าซื้อเยอะค่ะแต่จริงๆก็ใส่แค่ยี่ห้อธรรมดา
ถึงการให้คะแนนในการแต่งตัวของให้กับตัวเองพี่พิมพ์ให้คะแนนเต็ม100เท่าไหร่ครับ
20
20
ไม่ได้สนใจเลย ยกเว้นแบบไปข้างนอกก็จะแบบอย่างที่บอกก็เป็นเครื่องแบบอันนั้นแหละ
จริงใส่แนว street มากกว่านะครับถ้าเป็นวันสบายๆก็เป็นเสื้อยืดกางเกงยีนกางเกงผ้ารองเท้าผ้าใบอย่างเงี้ยจริงๆใส่รองเท้าผ้าใบรองเท้าหนังแทบจะไม่ค่อยได้ใส่เลยครับยกเว้นว่าจะต้องไปออกงานจริงๆถ้าเกิดรองเท้าเนี่ยจะเน้นแบรนด์เนมชอบ Dior ครับรองเท้าผ้าใบนะครับ
แล้วสิ่งที่สะสม
สะสมก็รองเท้าครับรองเท้าเหมือนกันกางเกงในไม่สะสม เอ๊ะทำไมดึงไปกางเกงในได้กางเกงในไม่สะสม
รองเท้าเนี่ยที่บ้านยังมีประมาณกี่คู่
50
นอกเหนือจากรองเท้าอะค่ะพี่มีอะไรที่สะสมอีกหรือเปล่า
แจ็คเก็ตสูทครับเพราะว่าเราเป็นนักแสดงเราได้ใช้สูทบ่อยอยู่แล้วการแต่งตัวของที่ง่ายๆเลยที่มองว่าอะไรที่มันเหมาะกับตัวเองอ่ะอันนั้นคือสไตล์เราแล้ว
เป็นคนที่ชอบใส่น้ำหอมไหมครับ
ใส่ครับใส่ทุกวัน
ของอะไรครับ
ของ Creed ครับ
อันนี้คือเป็นใส่แบบประจำเลยแบรนด์นี้
ใช่ครับ
ถึงให้คะแนนในการแต่งตัวกับตัวเองเต็ม100ให้เท่าไหร่ครับ
80แล้วกัน
เกิดว่าในวันปกติวันธรรมดานะครับราคาแล้วประมาณเท่าไหร่ครับพี่
หลักพันก็มีนะครับ หลักพันหลักพันอะไรอย่างเงี้ยใช่
โอเค
แต่งตัวสบายๆนะคะแต่ถ้าออกงานอย่างเงี้ยก็จะแบบว่าเน้นแบบที่พอดีตัวอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่จะถ้าออกงานจะซื้อเป็นแบรนด์มิลินนะคะเป็นแบรนด์ไทยเพราะว่ามีไซส์ไม่ต้องเอาไปเก็บอันนี้เป็นของพี่เองค่ะอันนี้ไม่ได้มีแบรนด์แต่เราซื้อเรารู้สึกว่าเวลาเราออกงานนะคะจะเป็นคนที่ไม่ชอบหรูฟุ้งฟริ้งเวอร์เน้นเรียบหรูแล้วก็มีดีไซน์แล้วเรารู้สึกว่าแต่งแบบเนี้ยแล้วมันอย่างน้อยก็มีอะไรที่แบบ น่าดูหัวจรดเท้าเหรอคะคือถ้ารวมหัวจรดเท้าก็น่าจะประมาณพันเป็นคนสะสมชอบทุกอย่างที่เป็นโดเรมอน เป็นแฟนคลับโดเรมอนจริงๆมีสมัยเป็นวิดีโอด้วยนะ เป็นวิดีโอโดเรมอน
กระเป๋าไหม
ตัวเหรอคะของแต่งตัวจะไม่เป็นกระเป๋าหลักๆก็จะเป็นตุ้มหูมากกว่านี้ก็คือเป็นแบบมางานก็จะแบบมีดีไซน์นิดนึงมีเป็นแบรนด์ไทย
แบรนด์ไทย ราคาประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ราคาประมาณ3,000รองเท้าเป็นของตัวเองค่ะแต่จะเป็นคนที่ไม่ได้ใส่แบรนด์แพงๆนะคะจะเป็นแบรนด์ไทยราคาแบบหลักพัน up เหมือนกันจะเป็นของลินค่ะของลินตัวนี้น่าจะประมาณ2,000กว่าบาท
ถ้าพูดถึงให้คะแนนในการแต่งตัวของตัวเองเต็มร้อยเท่าไหร่ครับพี่
เต็มร้อยเหรอคะเป็นคนมั่นใจว่าเราใส่อะไรก็โอเคก็ให้ประมาณแบบ80 up อะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเป็นคนแต่งตัวตามกาลเทศะคือรู้สึกว่าตัวเองอ่ะแบ่งแยกกาลเทศะถูกดีกว่าเราก็เลยให้80 up ในการแต่งตัวทุกอย่าง